เอาเป็นว่า เราสามารถออกมาจากสุสานนั้นได้ โดยอาจารย์แม่เป็นคนรวบรวมมา
อืม
และเนื่องจากว่าเราทันทีที่ออกมาจากสุสานครับ เราก็เจอทางตัน แล้วทางตันนั้นน่ะก็คือเหวครับ เราไม่สามารถลงเหวได้ อาจารย์แม่ก็เลยคิดวิธีที่ดีที่สุดในตอนนั้นก็คือมอบตัว
อืม
ครับ เขาจับเรา อ่า เราเดินเรียบป่ามาจนถึงด้านข้างของ อ่า สถานีตำรวจ แล้วก็มอบตัว พอเขาเห็นพวกชาวบ้านเห็นพวกเรามอบตัว เขาก็วิ่งเข้ามาพร้อมกับถุงกระสอบครอบหัว
ตัวสั่น
มัดร่าง แล้วก็พาไปที่ลานพิธีครับ เมาะหัวไปทีนึง อ่า ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกทีนึง ก็ปรากฏว่าเราอยู่ในโบสถ์ ซึ่งแต่ละคนครับโดนตรึงไว้ในเสาหลักที่เป็นไม้ปลายแหลมสูงกว่า สาม เมตร เราถูกผูกตึงไว้เหนือพื้นประมาณ สอง เมตร ถึง สองจุดห้า เมตร ได้ อ้อมอยู่ครับ ยี่สิบกว่าคนเนี่ยครับ อ้อมลานตรงกลาง ระหว่างนั้นเราตื่นขึ้นมาเราก็จะมองเห็น เจ้าพิธีครับ หมวกสูง สาม เมตรเลย ยืนอยู่ตรงกลาง แล้วก็บอกให้สาธุชนของเขาอ่ะ เริ่มสวด อืม สรรเสริญเทพเจ้าของเขา
อืม
เขาบอกว่าตอนเนี้ยกลุ่มผู้บูชายันได้มาถึงแล้ว
เอา
ครับ
ไม่ใช่
ผู้เป็นชายจะถูกบูชายันแด่เทพ ผู้พิทักษ์หมู่บ้าน ผู้เป็นหญิงจะถูกบูชายันให้กับเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์แห่งหมู่บ้าน ครับ ก่อนการนั้นเราขอเชิญสาธุชนทุกท่านสวดวิงวอนให้แก่พวกเขา และสวดอัญเชิญเทพไปพร้อมกัน ให้เหล่าเทพเข้ามาสิงสถิต รับความเจ็บปวดจากพวกเขา รับความเจ็บปวดจากพวกเรา นำพาสันติสุข นำพาการพิทักษ์ และนำพาความอุดมสมบูรณ์มาให้แก่เรา แบบนั้นครับ โชคดีมันไม่มีอีซาจะอีเฮียลอีซันดัน ไม่มีโชคดี
อีลัทธิอะไร
คนละลัทธิกัน
อันนั้นผักอลูฮีนี่เหรอคะ
อันนั้นพักอโรหี
ใช่
อันนี้ไม่มีครับ ทีนี้เขาก็เริ่มสวด ผมไม่รู้ครับว่าบทสวดของเขามันเป็นอะไร มันสวดยังไงครับ เพราะว่ามันสวดเร็วกันมาก ระหว่างที่สวดอยู่อ่ะ ก็จะมีพวกผู้ทำพิธีครับ หมวกสูงเหมือนกัน สามเมตรเหมือนกัน แต่ไอ้ลายที่คอเสื้อครับต่างกันออกไป มันจะเป็นสีที่ อ่า สีแดง สีเขียว สีเหลือง อ่า สี สีแดง สีเขียว สีน้ำเงินไปแบบนั้น ครับ บ่งบอกได้ชัดว่าพวกนี้เป็นผู้ร่วมพิธีเป็นสาวก เป็นผู้ที่มีลำดับต่ำกว่าเจ้าพิธีซึ่งเป็นคอทองอะเนาะ เขาก็สวด สวด สวดอยู่สักพัก ระหว่างที่สวดครับ เขาให้พวกพี่กินหญ้าสด หญ้าแห้ง น้ำจากมูลสัตว์ เลือด น้ำค้าง น้ำผึ้ง ไปจนถึงยาบางอย่างครับ ปิดท้ายด้วยยาบางอย่าง ซึ่งหลังจากกินไปแล้วมันจะทำให้เกิดอาการมึนเมา เหมือนเกิดภาพหลอนขึ้นครับ จากนั้นทุกคนก็ภาพตัด อืม พวกพี่เริ่มชักกันครับ ชัก ชักน้ำลายฟูมปาก ชักน้ำลายฟูมปาก พวกมันก็บอกเลยว่า เราเทพกำลังมาลงสถิตแล้วแบบนี้ อ่า ผมอ่ะอยู่ในสภาพที่นิ่งครับ แต่ภาพมันตัดไปขึ้นเป็นภาพมืดๆ ผมยืนอยู่ท่ามกลางความมืด แล้วสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงของใครบางคนครับที่ดังกังวานมากๆ รู้สึกเหมือนว่าทำให้รู้สึกเหมือนเขาเป็นคนตัวใหญ่มากๆครับ ใหญ่จนใหญ่เกินกว่าที่ผมจะสามารถจินตนาการได้ในตอนแรก เขาก็พูดว่ายอมจำนนซะ พูดประมาณนี้แล้วก็หว่านล้อมให้เรายกร่างให้เขาซะ อ่า เขาจะเป็นผู้แบกรับความเจ็บปวดทั้งหมดเอาไว้เอง จงยอมสวามิภักดิ์แด่เรา พอผมได้ยินแบบนั้นครับ ผมไม่ได้กลัวเลยนะ ผมบอกว่ารู้ไม่รู้ซะแล้วว่าแกกำลังเล่นกับใครแบบนี้ ใช่ครับ สักพักหนึ่งผมก็ลืมตาขึ้นครับ มองไปที่ความมืดด้านหน้า อืม แล้วผมก็มองอยู่อย่างนั้นแหละ จนกระทั่งว่าครับ ร่างกายผม ผมรู้สึกว่าร่างกายของเองใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น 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 แล้วก็รู้สึกว่าเขาตัวเล็กลง เล็กลงเรื่อยๆ ทีเนี้ย จนถึงสุดท้ายครับ ผมกับเขาสลับตำแหน่งกัน เห็นมันชัดเจนเลย อ่า ไอ้ที่เป็นเทพอ่ะ มันคือปีศาจครับ ตัวของมันเป็นสีดำสนิทเลย อ่ะ แต่ถึงกระนั้นครับ รอบนอกมันมีแสงสว่างเรืองๆ เหมือนมันติดนีออนเอาไว้ครับ เส้นนีออนไว้ อืม มันถามว่าทำไม ทำไมฉันถึงตกอยู่ในสภาพแบบนี้ ผมก็เลยบอกมัน ยอมสยบซะ
ไม่
มอบอำนาจของท่าน ของแกน่ะ มาให้ฉันซะ ไม่ ไม่ มันบอกไม่ ไม่ ไม่ เออ ในตอนนั้นครับ ผมรู้สึกเพียงแค่ว่ามือผมเนี่ยใหญ่มากนะ พุ่งเข้าไปจับร่างของมัน มันก็ร้องตะโกนขึ้น อ้าก เสียงดังมาก ตัดมาอีกทีหนึ่งครับ ผมหลุดออกจากภวังค์ ลืมตาตื่นขึ้นด้วยสติสัมปชัญญะครบถ้วน สิ่งที่ทำต่อมาก็คือผมลองขยับนิ้วดู ระหว่างที่ขยับนิ้วแล้วคิดให้เชือกครับมันคลาย เชือกใหญ่ประมาณแขนผมเนี่ยนะ รัดทุกคนเอาไว้อยู่ พอ กระดิกนิ้วขึ้นปุ๊บ เชือกมันหลวมแล้วก็คลายออกเอง ผมก็ค่อยล่อนลงจาก ห้า สองจุดห้า เมตรนะครับ มายืนลอยอยู่กลางอากาศ พวกนั้นก็ฮือฮาเลย อ่ะ พวกนั้นว่าที่เห็นเท่านั้นแหละ มันถามเลย ไม่ <laughs> มันบอกนะ ไม่ ไม่ ว่าเงี้ย แล้วมันก็ถามครับ แก น่ะมันบอก เจ้า เจ้าทำอะไรกับเทพของพวกเรา เจ้า ไอ้ปีศาจ ว่างั้น เขาชี้มาที่ผม แก ไอ้ปีศาจ แกทำอะไรกับเทพของพวกเรา แบบนี้ ทำไมเทพของพวกเราจึงหายไป แบบนี้ครับ อ่ะ มันก็ฮือฮาอยู่สักพัก ผมก็บอก อ่า อาจารย์แม่ครับ ให้ลงมาได้แล้ว อ่า อาจารย์แม่ก็ลืมตาตื่นขึ้นด้วยสติสัมปชัญญะเต็มที่ แล้ว เชือกก็คลายออก อาจารย์แม่ก็ล่อนลงลอยอยู่ที่กลางอากาศเหมือนกัน พวกนั้นฮือฮาเลยครับ นึกว่าเป็นปีศาจอีกตัวหนึ่ง
อืม
ก็ใช่แหละ <laughs> อาจารย์แม่อยู่ในสภาพที่ยืนลอยอยู่เนาะ อ่า ผมนี่สยาย สักพักต่อมา พวกพี่ที่ถูกสิงแล้วครับ ก็อยู่ในสภาพที่น้ำลายฟูมปาก มีเขา อืม มีเขี้ยวเล็บ จากคนที่ดังแมบๆอยู่ครับ จมูกโด่งจ้ะ อ่า
ดังฟัง
<coughs> แล้วทีนี้ครับ ผมคลายเชือกให้กับพวกพี่ มันก็ตกใจไปอีก พวกพี่ก็ล่อนลงที่พื้น
อ๋อ
ลอยเหนือพื้นอยู่อีกสักพักหนึ่งครับ ทีเนี้ย อาจารย์แม่บอกว่า ตะโกนเรียกพวกพี่เนาะ บริวารของข้า พวกพี่หันหน้ามา แล้วก็ลอยมาอยู่ต่อหน้าอาจารย์แม่เรียงแถวกัน สักพักหนึ่งร่างก็ลงเหยียบพื้น นั่งลงคุกเข่า ข้างหนึ่ง เอามือ วางไว้ที่เขาที่ชันขึ้นมา อ่ะ แล้วก็ก้มหัว ในตอนเนี้ยอาจารย์แม่ไม่แตกต่างไปจากราชินีปีศาจเลยครับ ที่มีพวกลูกน้องบริวารน่ะ อ่ะ ให้ความเคารพสวามิภักดิ์อยู่ หลังจากนั้นอาจารย์แม่ก็สั่งให้พวกพี่ครับ อืม ถือว่าเด็ดขาดใช้ได้ ฆ่าคนในเมืองนี้ให้หมดซะ ภาพต่อมา คือแต่ละคนครับพุ่งกระโจนเข้าไปหาคน ฉีกร่าง หักคอบิดศีรษะ ดึงออกจากร่างกระซวกไส้
อืม อืม
ฉีกร่างเขาให้ขาดออกเป็นสองท่อนบ้าง สี่ท่อนบ้าง ห้าท่อนบ้าง พี่ดวง พี่แว พี่จัน พี่จิน จกไส้มากินอย่างเดียวเลยครับ
อย่าหัวเป็น
ใช่ อ่า พี่มนด้วย
หัวเป็น
ครับ นอกนั้นจับหัวกัดคอฉีกหนัง ลุมทึง
อืม
กินทั้งเนื้อ กินทั้งหนัง กินทั้งกระดูกแบบเนี้ย
มี เป็น
หันหน้าไปอีกทีนึงเห็นท่านเหล็กกับพี่บุ๋มแห้นกระดูกกันแล้ว สุดยอด กินคักอีหลี
กินใครกินกัน
อืม ออเซียก็วิ่งเข้าไปหา พุ่งเข้าไปหากลุ่มหนึ่งตบหัวหมุนเลยครับ
อืม
ตบหัวหมุนเลย คอหมุนเป็นเกลียวเลย
อืม
แล้วออเซียก็ถีบทีนึงก็ไส้ทะลัก โอ้ย ปัดตบไปทีนึงครับ มนุษย์กระเด็นเข้าไปใส่กำแพงอ่ะ ร่างเละ แรงเยอะมาก พวกชาวบ้านนะ เขาก็เอาปืนเข้ายิงแสกหน้าออเซีย ออเซียก็ โน้มหน้าลงมา <laughs> อย่างเงี้ย เสียงนะ แล้วออเซียก็พูดภาษาปีศาจครับ
คุณนะ
อีดอก
โอ้ยวลีเด็ดเสียเลย
เด้อ เสียงมาแบบโอ้โหกังวานมากครับ พอพูดว่าอีดอกแบบเนี้ย คนหูแตกหมดเลยครับแก้วหูแตกหมดเลย
อืม
อืม ถัดหันไปอีกทีนึงเห็นพี่โจ้ พี่แพรว พี่นุช พี่นา พี่อ้อม เลาะฟัน ฉีกกราม
อืม
จกลูกตาออกมา ทำเป็นค็อกเทลกินเล่น
แม่
โหดเหี้ยมมากครับ ใช่ เห็นพี่ดวงฮีด ฮีดใส่
อีจี
โอ้ยเนาะ
ไม่ แต่พี่ดวงกินแบบนี้ครับ
เอา
เขาก็กินกัน
แน่เลย
ใช่ พี่ดวงทำปาก เหมือนคนไม่มีมือครับ
เอา
กิน
แล้วก็ค่อยๆใช้ปากรีด รีดขี้ในไส้ออกไปครับ
ค่ะเอาก็กินแปลก
แทนที่จะใช้มือรีด ไม่ เพื่อนใช้ปาก
ปากยิ้ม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 ออกไปวะคะ
ครับ และไม่นานหลังจากนั้นครับ ผู้คนก็เริ่ม พยายามหนีออกจากโบสถ์
อืม
อ่า พี่หน่อย พี่ น้อย พี่บุ๋ม ปิดประตูโบสถ์ไว้
อืม
คราวนี้แหละ ได้ยินแต่เสียงพี่บุ๋มอ่ะ เสียงพี่บุ๋มมันโรคจิตมากครับ ถ้าบอกว่ากูจะยัดเยียดความเป็นผัวให้มึงใช่เลย
แต่ว่า
แต่พี่บุ๋มหันหน้ามาแล้วบอก ตายสิตัว มันก็เลยไม่น่ากลัวเท่าไหร่ โอ้โหพี่น้อย พอเข้าไปหาจับคอได้ครับ สิ่งที่พี่น้อยทำก็คือเอามือทุบที่หัว หัวแบะลงมาเลย หัวนี่เละลงมาติดกับไหล่อ่ะ
อืม
โอ้โห
อืม
อืม สักพักหนึ่งได้ยินเสียงพี่มาออพี่อ้อม หัวเราะชอบใจเป็นอย่างมากระหว่างที่กำลังฆ่าคนอยู่ โอ้โห พอพี่แพรวได้ยินก็หัวเราะบ้างทีนี้ <laughs> โหดมาก
พอใจ
พวกมันก็พยายามสวดนะ ไอ้นักบวชนะเนาะ เขาบอกว่าสู้ไม่ได้ ว่างั้น สู้พวกมันไม่ได้
อืม
เขาก็เลยบอกให้รีบไปหาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ครับ มาชำระไอ้พวกปีศาจนี้ มันก็หาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์มาได้ สาดเข้าใส่พี่มนต์ครับ
อืม
พี่มนต์ร้อง โอ๊ย บักกล้วย มึงว่าน้ำเปล่าธรรมดาสำนีสิเฮ็ดอิหยังกูได้บ่ บักห่ามึงว่าซั่นโอ้โห
บ่ได้
ถีบทีนึงก็ไส้แตกเลยครับ
มี
อืม คักอยู่
อืม
คนในโบสถ์น่ะมีอยู่โดยประมาณก็คือ สามพันกว่าคนครับ เราไล่ฆ่าไปทีละคนทีละคน
อืม
จนคนน่ะเขาต้องรีบทุบกระจกให้แตกครับ แล้วก็มุดหน้าต่างหนี
อืม
ถึงกันนั้นเรายังตามไปฆ่าเขาอีกอ่ะ
อืม
อาจารย์แม่ รอจัดการกับพวก นักบวชหัวแหลม ใส่หมวกทรงแหลมอย่างเดียวเลย
อืม
ตัดเป็นว่าพวกพี่ครับสามารถฆ่าคน หกพัน คนน่ะได้ภายในวันเดียว
อืม
คนในเมืองนั้นไม่เหลือเลยแม้แต่คนเดียวครับ
อืม
ตอนนี้แหละ เป็นตอนที่พวกพี่จะต้องสู้กับพวก นักบวช พวกมันสวดอัญเชิญแสงศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา แล้วแสงนั้นก็กลายเป็นอาวุธให้มัน แล้วบอกว่านี่แหละคืออาวุธศักดิ์สิทธิ์ เอาไว้สำหรับปราบปีศาจ มันบอกแบบนี้ครับ บรรยายสรรพคุณ เมื่อใดก็ตามที่อาวุธศักดิ์สิทธิ์แตะต้องร่างเนื้อของปีศาจ พวกมันจะต้องดับสูญไป นั่นแหละ พี่จินวิ่งเข้าไปให้มันแทงเลย พอแทงปุ๊บ พี่จินร้อง <laughs> อย่างเงี้ย พี่จินร้อง <laughs> มันก็ถามว่า ทำไม ทำไมมันไม่ปิดอะไรเลย พี่จินบอก ของเด็กน้อยเล่นเฮ็ดอิหยังกูบ่ได้ดอก อืม แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มสู้กันกับไอ้นักบวชนี้ครับ เรากระจายกันไปสู้กับนักบวช ส่วนผมกับอาจารย์แม่สู้กับไอ้หัวหน้านักบวช สุดท้ายตัดจบไปเลยว่าเราสามารถเอาชนะนักบวชเหล่านั้นได้ครับ
อืม
อ่า โดยไม่ยากเย็นเท่าไหร่ อ่า ทีเนี้ย หลังจากฆ่าไอ้พวกนักบวชนี้ได้ครับ ร่างกายของมันน่ะไม่เหลือซากไว้ให้เรากินกันเลยนะ พอหลังจากมันตายครับ ร่างกายของมันเหมือนมีหลุมดำอะเนาะ ดูดเนื้อของมันเข้าไปในก้อนกลมๆตรงกลางเป็นก้อนเดียวกัน จนกระทั่งมันหายไปในอากาศธาตุนะครับ หลังจากนั้นพวกพี่ก็น่าจะหิวโหยกันอยู่ พวกพี่ย้อนกลับไปที่โบสถ์แล้วกินซากมนุษย์ทั้ง หกพัน คนจนเหลือแต่กระดูกครับ
อืม
<coughs> อาจารย์แม่ใช้ให้พวกพี่ทุกคนหอบรับผิดชอบร่างกายที่พวกพี่กินเข้าไป โดยการหอบกระดูกเข้าไปไว้ที่สุสาน หลังจากที่หอบกระดูกของคนเหล่านั้นไปไว้ที่สุสานได้เป็นที่เรียบร้อย อาจารย์แม่ก็ทำการกับผมเนาะ ก็ทำการปัดเป่าขับไล่ปีศาจที่สิงสถิตอยู่ในร่างกายของพวกพี่ออกไป พวกพี่กลับคืนมาเป็นเหมือนเดิม พอกลับคืนมาเป็นเหมือนเดิมเป็นที่เรียบร้อยครับ คนที่กินไส้ กินตับกินไต ก็อ้วกออกมา สำรอกออกมาอย่างใหญ่เลยครับ หลังจากสำรอกมาเป็นที่เรียบร้อย อยู่ดีๆครับในสุสานนั้นน่ะ ก็มีทองผุดขึ้นมา นี่แหละที่น่าสนใจ
อืม
ทองผุดขึ้น ผุดขึ้น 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 ก็ว่าจะหนีแล้วครับ มันมีพวกเปรตวิสัยครับ ปรากฏตัวขึ้นแล้วบอกว่าเดี๋ยว
อืม
อ่า ไม่สนใจสิ่งที่ผุดขึ้นมาจากดินเหรอ
อืม
เพื่อนก็บอกว่านี่เป็นของของพวกท่าน อาจารย์แม่บอก เราไม่สามารถเอาไปได้หรอก เพื่อนบอกว่าไม่ใช่แล้ว ตอนเนี้ยมันเป็นของของพวกท่าน ก็คือพวกเรา นี่คือสิ่งที่เราทิ้งเอาไว้ต่างหน้า ตัวเราไม่สามารถใช้ได้แล้ว เราขอให้พวกท่านเอาไปใช้ เพื่อที่เราจะได้ไปในสัมปรายภพที่ต้องการจะไป พวกเราไม่อยากเป็นห่วงอีกแล้ว พวกท่านเอาไปเถอะแบบนี้ มามตัวบาทนี่ ครับ พวกพี่เห็นทองก็วิ่งเข้าหาทองเลย ขนทองกันโอ้ยรวดเร็ว เวลาหกชั่วโมงครับ พวกพี่หารถตู้ที่เป็นของตำรวจนะมาได้ มันจะมีสุสานรถจอดอยู่ข้างๆเนาะ แล้วก็จะมีรถตู้ครับ ซึ่งเขาดัดแปลงเอาเบาะถอดออกไปหมดแล้ว เหลือแต่เบาะคู่หน้า อ่ะ ด้านหลังก็โล่ง เอาไว้ใส่ของ เหมือนกับที่นั่นน่ะ เหมือนกับรถตู้นั่นน่ะ มันดัดแปลงเอาไว้อุ้มคนอยู่แล้วครับ เข้าใจใช่ไหม อ่า พวกพี่เอาทองครับ ยัดใส่รถ อาจารย์แม่บอกว่าเอาใส่แค่ห้าร้อยแท่งก็พอ พวกพี่ยัดเข้าไปพันแท่งครับ
อืมบอกอย่าฟังดีนะจ๊ะ
ใช่ ยัดเข้าไปเป็นที่เรียบร้อย เต็มรถตู้สามสิบคัน
อ๋อ
ขับไปครับ ขับสิครับ ขับเองอ่ะ อ่า หลังจากนั้นเราก็ขับรถตู้ที่เต็มไปด้วยทองครับ โยนอยู่เนี่ย ยางอะเนาะ เรียกได้ว่า โอ้โห ปูดเต็มที่ แต่ก็ไม่แตกนะ <laughs> มันหนักมาก อ่า มันน่าแปลกที่ว่าเราจอดไฟแดงปุ๊บ อ่ะ คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาเทียบข้างครับ เขามองผ่านเข้าไปในกระจกอ่ะ เขาเห็นว่ามันเป็นก้อนเหล็กครับ ไม่ใช่ทอง เป็นสีเงินเงินวาวๆ อ่ะ เราขี่มาถึงร้านเนี่ย ขนลง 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 จนหมด สามสิบ คัน ไม่ได้คิดเลยครับว่า มันหนักเท่าไหร่ ระหว่างที่ขนลงอะนะ เราคาดการณ์ไว้เพียงแค่ว่า เออ ถ้ามันหนักประมาณเนี้ยก็น่าจะประมาณข้าวสองกระสอบ อ่ะ สิบกิโลไป ต่อหนึ่งแท่ง แต่พอขนลงเสร็จครับ พลิกดูทางด้านใต้มัน มันมีตราประทับ ประทับไว้ว่า หนึ่งร้อยกิโลต่อแท่ง
อื้อหือหลายกว่าเก่า
ครับ หนึ่งร้อยกิโลต่อหนึ่งแท่ง แล้วเราเอามา หนึ่งพัน แท่งกับรถตู้ สามสิบ คัน นั่นก็คือ สามหมื่น แท่ง สามหมื่น แท่งคือคูณ ไม่ใช่สิ อ่ะ ร้อยกิโลเข้าไป
อืม ร้อยหนึ่งแสน อ๋อ จัง แค่สามล้านเอง บวกลบคูณหารเลยติ อืม
ครับ สามล้านกิโล
โอ้
ตีเป็นอันนั้นก็
หนึ่งแสน เก้าหมื่น โอ้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าล้าน
ครับ
บาท
ครับ
คูณเอาสี่หมื่นนะ โอ้ billion
เออ
Billion billion trillions นับไม่ได้อะ
ครับ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็ทำการขายทองสิครับรออะไร
อืมเจ็ดล้านทองทองทอง
อืม ครั้งนี้ก็น่าจะมากกว่าครั้งที่แล้วครับ เราขายทองได้มากกว่าเดิม
เพราะว่า อืม
อ่า
มัน
สี่หมื่นเนาะ อัตราราคาจริงคือสี่หมื่นครับ เขารับแสนสอง
ฟ้าค่ะเมื่อวานนี้แปดหมื่นวันนี้จะเป็นแสนสอง
ใช่ครับ สี่สามสิบสอง แสนสอง สามเท่า เขารับในราคาสามเท่า คิดดูว่าพอยกขึ้นไปบนแผงกระจกอะเนาะ วางปุ๊บกระจกแตกเลย มันหนักแฮงหลาย อ่า รู้เพียงแต่ว่าพวกพี่ขายได้เงินมาครับ แต่ไม่รู้ว่าเอาไปใช้ทำอะไรกัน เออ เพราะว่า นิทานมันจบก่อน
ขอแค่ไม่ขายก็พอ
ใช่ครับ
ของเดิม
มีคนรับซื้อเยอะเลย
อืม
ไม่รู้ว่าเขาเอาเงินมาจากไหนเหมือนกัน
อืม
อืม แล้วทีเนี้ย เรื่องที่หมู่บ้านนั้น บุคคลโดนฆ่า โดนกินครับ พบร่างของมนุษย์ ที่เหลือแต่กระดูกแล้วเนาะ อยู่ในสุสาน คนทั้ง หกพัน กว่าคนน่ะ ไม่ทราบว่าถูกสิ่งมีชีวิตอะไรฆ่า ออกข่าวกันแบบดัง ไปทั่วทั้ง ทั่วทั้งโลกอ่ะ อ่า ตัดกลับมาที่พวกพี่ ขายทองได้ ไม่ได้รู้สึกสำนึกผิดเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะเราจำไม่ได้ครับ ในตอนที่ถูกสิงอ่ะ เราจำไม่ได้ว่าเราทำอะไรลงไปบ้าง อืม ได้ยินว่ามีหลายคนครับวางแผนเอาไว้แบบเดียวกับในฝันเมื่อวานเป๊ะๆเลย
อืม
แล้วได้ยินว่าอันนี้ด้วยครับ สามสิบ ตู้ที่เราขนมา อาจารย์แม่ ใช้ให้คนของอาจารย์แม่ครับ ไปสำรวจดูอีก ปรากฏว่ามันยังไม่หมดครับ อาจารย์แม่บอกแบบนี้ว่า อย่าไปบอกพวกพี่ๆเขา ว่า <laughs> ตอนเนี้ย เพื่อนเอารถตู้ไปขนมาอีกร้อยคัน
อ๋อ
และในรถหลังเนี่ยครับ ทองที่เอามาก็ไม่รู้ว่าขนมาได้ยังไงครับ แท่งละห้าร้อยกิโล เนื้อหามวลสารอัดแน่นมากในแท่งเดียว แท่ง แท่งแค่นี้ แท่งประมาณนี้แหละ ห้าร้อยกิโล
อ๋อ เยอะขึ้นเรื่อยๆจากร้อยเป็นห้าร้อย
ครับ จากร้อยเป็นห้าร้อยกิโล แต่อาจารย์แม่อุบอิบเอาไว้ อาจารย์แม่บอกว่าเผื่อพวกนั้นใช้หมด มันจะได้มาขอใหม่ ครับ คราวนี้เราได้ทำบุญกันหนักเลยล่ะ อืม
ทำบุญกับตัวเอง
ใช่ครับ ทำบุญกับตัวเองอย่างหนักเลย
อืม
สนองกิเลส
ได้ยังจะซื้อเอาไว้เจ้
สนองกิเลสตัณหา
ใช่ อยากได้อะไรอยากกินอะไรก็ซื้อเอา โอเค สำหรับวันนี้คงจะต้องพอกันแค่นี้ จะหกทุ่มอีกแล้ว สำหรับคนที่เข้ามาชมมาฟังขอขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you มาณโอกาสนี้ และไม่ว่ามาจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
โอ้
แม่